เอาคักๆไหนอย่าให้มี
810 กับ 84
ไอ้ไหน บ่ให้มีกลับมีเอาตรงๆ
เอาตรงๆเด้อ
เออ กลับ ยูเบอร์แน่
ช่างไว้ให้สาธุสาธุสาธุ ครับ กราบแม่นางธรณีเนาะ สาธุสาธุสาธุ
หนูเป็นคน
เออ
สะอาดนะหนูไม่ใช่คนสกปรก
อ๋อ ครับผม
หนูเป็นคนสะอาด หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบอยู่ตรงนี้หนูจะย้ายไปอยู่ตรงใหม่ขอให้คุณแม่บอกเจ้าของที่หน่อย บอกเจ้าของที่หน่อยให้หนูอยู่กับวัวหนูไม่ใช่คนเลี้ยงวัวนะ
ครับผม
ร้องโอ้ย มันก็ร้องโอ้ย
ถูก
มันก็ร้องโอ้ยหนูก็หนวกหูรำคาญหูเหมือนกันหนูเป็นมนุษย์มานาหนูไม่ใช่มนุษย์แต่หนูรำคาญหู
ครับผม
หนูรำคาญหูจริงๆหนูจะ
อยากไปอยู่ที่ไหนยาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามเดี๋ยวจัดการถือตาจริงๆเลยเช็ดเลยเช็ดจริงๆเลย นี่แหละ บอกไว้ให้รู้ ทีหลัง จำไว้นะ ถ้าไม่เชื่อ คอยดูนะ จะหักขาให้มันหักเลย
ครับผม
คอยดูนะถ้าไม่เชื่อ
โอ้
เอาเจ้าแม่ตะเคียนไว้กับวัว มันไม่ถูกต้อง
เออ
มันไม่ถูกมันไม่ถูกมันเหม็นขี้วัวเหม็นเยี่ยววัว
ขอโทษขอโทษยาย
โอ้
ลูกหลาน
ธรรมโมเราเดินทางมาแต่ไกลนะ เราขี่รถขี่เรือมาเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเลย เหนื่อยเหนื่อยอยากได้โชคได้ลาภตรงไหนดีตรงไหนเฮียนเฮียนตรงไหนแม่นแม่น
ครับผมครับครับครับ
ยายบุญก็มาตรงไหนแม่นแม่นตรงไหนแม่นแม่น มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนองค์ใหญ่นะนี่ไม่ใช่องค์เล็ก ใหญ่จริงๆเลย ใหญ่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 
ครับผม โอ้ยคนหัวลุก
ถ้าให้เนี่ย หาซื้อได้ไหม ยังไม่ได้ให้นะ ยังไม่ได้ให้พูดไว้ก่อน
คนละไลค์คนละแชร์นะครับท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ย ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องทำแบบนี้ มีแต่อะไรวะขอจริงๆ
ไม่
โอ้ยขออีกแล้ว ขออีกแล้ว ขอโชคขอลาภนี้พรุ่งนี้มื้อรืนนี้ก็ออกแล้วนะเจ้าแม่
ครับผมครับผมครับผมเจ้าแม่
มื้อรืนก็ออกแล้ว
เจ้าแม่
จะเอาตัวไหนเนาะ เอาตัวไหนเนาะ
ตรงตรง กองสลาก
เอาตัวไหนดีๆเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี
เลยเจ้าแม่เอาตรงตรงเลย เอาตัวไหนก็ได้ขอให้ออก
องค์ไหนจะให้องค์ไหนจะให้โปรกมาเลย
ครับ
องค์ไหนจะให้องค์ใหญ่จะให้ องค์ใหญ่จะให้ โว้ยให้ ให้จริงๆ
องค์ใหญ่
โว้ยองค์ใหญ่มีองค์ใหญ่นะเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์เจ้าแม่ตะเคียนยักษ์เอ้ายังไม่ตกลงกันเลย
ครับผม ครับผมครับผม
ยังไม่ได้ตกลงกันเลยยังไม่ได้รู้อะไรเลย ยัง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 ไม่ให้ยังไม่ให้ ยังไม่ให้จริงๆเพราะอะไร หวงไว้ทำไม อย่าบอกนะว่าไม่ให้ บอกไม่ได้นะ
ครับผม
ไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกว่าไม่ให้ มาไกลนะมาไกลนะเจ้าแม่ไม่สงสารยายบุญบอกไม่สงสารยายบุญนะขี่รถขี่เรือมาเมารถด้วย เฮ้ย ทำไมต้องมาไกลแท้
ไกลเนาะอยากรู้
อยากได้อยากได้อยากได้เขาว่าตรงนี้รู้จักหวยรู้จักเบอร์
อยากได้
รู้จักหวยแม่นแม่นเขาว่าตรงนี้มันแม่นเลยยายบุญก็ขี่รถมา โชเฟอร์ขับรถส่งมาส่งมาช่วยมาดู มันเห็นกับตามาเห็นกับตาจริงๆนี่แหละจริงแน่นอนจริงแน่นอน
ครับผม จริงไหมจริงไหมจริงแน่นอน
โอ้ย จริงๆเลยใหญ่ๆด้วย
ใหญ่ด้วย
โอ้ย
แม่ตะเคียนเชื่อไงบอกลูกหลาน
มีไหม ที่อื่นมีไหมยายใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 บอกเลยบอกเลยบอกยังไม่ได้บอกชื่อเลย บอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อนเจ้าแม่อะไรเจ้าแม่อะไรมัน
เจ้าแม่อะไรเนาะ เจ้าแม่
ลูกหลานจะได้เรียกถูก
มีหลายองค์ เจ้าแม่ตัวใหญ่นั้นเป็นผู้ชายนะผู้ชายผัวกับเมีย
บอกเขียนเอา
ผัวกับเมีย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 
ชื่อยังก่อนเจ้าแม่
ลูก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 หลานลูกสาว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 ก็มีลูกสาวก็มี
เดี๋ยวให้เพิ่นให้ได้เพิ่นถามเอง อืมให้เพิ่นถามเอง
ลูกสาวก็มีลูกสาวก็มีลูกสาวก็มี สุวรรณีสุวรรณี
สุวรรณี
สุวรรณีนะสดสวยงดงามนะสดสวยงดงามจริงๆคือเจ้าแม่สุเทวันนีสุวรรณีสุวรรณีสีสีสุดา
เออ สุวรรณีศรีสุดา
สุวรรณีสีสุดาสุวรรณีสีสุดาตัวใหญ่สุวรรณีตัวข้างนี้มันสุวรรณีสีสุดา สีสุดาสุวรรณีสีสุดาเอามาเลย บอกมาตรงๆเลย ไม่บอกหรอกยังไม่บอก ยังไม่บอกเอาปิดไว้ทำไมพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ขอเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้แก่ยายบุญด้วย ยายบุญเดินทางมาแต่ไกลสงสารนะสงสารนะนี่ยายบุญเดินทางมาแต่ไกล อยู่นานมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะเฮ้ยไม่ออกเร็วหรอกไม่ให้ออกเร็ว คนไหนมีศีลมีธรรม
อ๋อ ครับผม
คนไหนมีดวงมีบารมีทำบุญบ่อยๆ เขาจะได้เข้าโรคเข้าส่งได้
ครับผม
นี่แหละเขายายบุญคือทำอะไรทำบังเกิดรู้จักไหม นี่แหละทำบังเกิด สิ่งดีๆเข้ามาอยู่เข้าร่างได้ปู่ก็เข้าได้ ปู่ก็เข้าได้กิเลสเปรตมารไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าเข้าแต่สิ่งดีๆสิ่งมีศีลมีธรรมมีธรรมะธรรมโม กิเลสเปรตมารเข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้เพราะอะไรปู่ไม่ให้เข้า นี่จะให้หรือไม่ให้บอกมาเลย บอกมาตรงๆนะเจ้าแม่ถ้าให้ก็บอกถ้าไม่ให้ก็มาบอกมา เดี๋ยวยายบุญจะกลับนะถ้าไม่ให้ แน่นอน อู้ไม่อยากได้หรอก ถ้าเจ้าแม่ไม่ให้ โว้เอาเองก็ได้วะ อยากอะไร เนาะ ไม่เหนื่อยหรอกลูก ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
สู้สู้อย่างเดียว
สู้
สู้ให้ชนะเลย
ครับผมเอาเลย
นะ จะให้หรือไม่ให้บอกมาเลย บอกมาตรงๆโอ้มาแต่ไกลไม่สงสารหรือไง
อ่า
แน่นอนเลย
ข้าม
เป๊ะๆเลยนะเป๊ะๆเลยนะเจ้าแม่นะเจ้าแม่คนมีศีลมีธรรมเจ้าแม่สดสวยงดงาม
ข้ามดงมา
สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆ สวยแน่นอนสวยแน่นอนสวยจริงๆสวยแน่นอนสวยแน่นอนสวยนะให้สวยสวยนะ
สามตัวกลมๆ ขี้วัวขี้ควาย
สวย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 ที่ยุไปทิม นู่นลงน้ำเลย
ขอเสียงเนี่ย
โยนลงน้ำเลย
หรอบออยากล่ำหรอบอ
สิโยนหยังลงน้ำเนาะโยนเคียงบ่
โยนเคียงลงน้ำ
โอ้
นี่แหละเอาเต่ามาปล่อยให้ทำทรมานทำไมลูก
ว่า
โอ้ย
ปล่อย
ปล่อยเลยวะ
จ้ะ
โอ้
ปล่อยแม่ปล่อยได้
เอามวนมวนๆเด้อแม่ตะเคียนเด้อเอา เอา
อยากรับ ว่าสังเกตมือ สังเกตมือ
สังเกตมือเด้อพี่น้อง สังเกตมือนะครับทีนี้ เออ สังเกตมือสังเกตมือเอา
อย่าหักอย่าหักเอา บอกเลย บอกเลยตรงๆเลย
ตรงๆเด้อ
ตรงๆสิได้นั่ง
ตรงๆเด้อยายเด้ออย่านางล่ำมาล่ำให้อีก
เอาได้คู่แล้ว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 
จะได้นั่งรำพร้อม
คู่แล้ว
ดนตรีมาให้เบิ่งแหน่เนาะ
สารตา
จะได้นั่งรำพร้อม
นางล่ำ ง่ายมองไม่พร้อม ง่ายพร้อมกันในเงินปุ๊บ
อะไรบ้างไหม ข้างล่าง
สามโตต้องหลายๆนี่ก็สิง่ายปุ๊บปั๊บโลด
นี่คือต้นตะเคียนนะครับเป็นสถานที่ บ่ได้ออกสื่อนะครับท่านผู้ชม
ลุกแล้วครับ ลุกแล้ว อ่าได้คู่แล้วได้คู่แล้ว เออ
มันก็คักนี่เนาะ
แมนแมนครับ
เทพ
เออ
ขอบคุณครับ
อ่า
โลกแบบไม่ได้เต้น
อ๋อให้เต้นหน้ามา เอาเด้อมวนมวนมวนโอ้ แม่ตะเคียนนี่ผ้ามวนคักนี่
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เจ้าของ
เห็นแล้วบอก
อันนี้เป็นตะเคียนส่วนบุคคลเนาะ
แม่
นะครับแต่ว่าก็ติดต่อนะครับให้ยายบุญนะครับได้มาซื้อ นะครับ
เนอะดูมือ
แปดแม่นปะ
8 1
81ครับ
0
10หรือ3นี่แหละ
เดี๋ยวให้เขียนให้อีกทีหนึ่งเนาะหาปากกาไว้เด้อ
ก็ชัดเจนนะครับ
หาปากกาไว้เด้อ
ให้เนาะ
รออีกรอบนึงเด้อค่ะ รอยายเขียนให้อีกรอบนึงนะคะเนาะ
เดี๋ยวหาปากกามวนครับมวนมวนครับ โอ้จำ ไปใกล้ๆเด้อจะแม่ไปใกล้แล้วประเทศนี้
ยังตัวแม่ไม่อีก
เดี๋ยวเอาดนตรีมาเล่นให้เบิ้ง
ดนตรีไอ้นางรำเนาะ
เอาหมอลำเลยเนาะ
หมอลำก็คัก
เอาหมอลำมาคักๆเบิ่งเนาะ
โอ้ย
ขอสามโต้เด้อเจ้าแม่เด้อ
แล้วเราก็มานั่งอย่าง
เดี๋ยวคนกำลังซื้ออยู่ ยายบุญกระดาษปากกาไว้เนาะ
ครับผม
เตรียมกระดาษกับปากกาไว้เด้อ
มันหนี
ไปจุ่ม คนดา
สี่
4 48
ข้างล่าง
ได้เพิ่นเขียนให้อีกคนหนึ่ง
เขียนให้บ่แม่
แมนเดี๋ยวให้ ปากกาใหญ่
ปากกาใหญ่ๆ บ่ได้มาสอนมิติ
เจ้าของเพิ่นมีรถแมคโครนะครับไปขุดพ่ออยู่ไส นำมา เอามาไว้นะครับ
ๆชอบสีไหนเนาะอยู่นี่
แต่มันเฮ็ดน้ำส้มแล้วเนี่ยแต่ว่ากันทางสื่ออยู่ร้านนี้มีบ่ มี
ซอยนี่นะ
แป้งบ่
จำได้หรือยัง จำได้หรือยัง
8
มันจำไม่ได้แหละเป็นหนึ่ง
1 0 0ไหมนี่
810บอก
เลขสองตัวเด้เลขล่างเด้
มองค่าแป้ง
810
เลข3
8
4
เลข2ตัว8
84กับ810
ครับ
84จักมันน่ะมันได้เปิดอยู่น่ะสองน่ะ มีอยู่มีอยู่ หน้าร้านน่ะบ่ทันได้เปิดเลย
เบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆยกเห็ด ใส่ ให้เบิ่งโอ้ นี่บ่ โอ้ชัดเจน
0 กับ 8
โอ้ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
810 กับ 84 นะครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
810กับ84
เอาคักๆไหนอย่าให้มีลบมี
810กับ 84
ไอ้นี่ไหน ก็ให้มีกลับมีเอาตรงตรง
เอาตรงๆเด้อ
ตรงเลยตรงตรงลูกหลานมัน ชื่อเบอร์เนี่ย
เดี๋ยวแอด จะเอาให้ดูอีกครั้งเนาะเพราะว่า ถือสายไปสายมาอยู่เนาะนะครับมันแนมบ่เห็นครับท่านผู้ชม
ครับแน่บ่เห็น
นะครับ810กับ84ก็
810กับ84เด้อค่ะ
ชัดเจนเนาะ810แล้วก็84ชัดเจนแล้วครับ
810 นะครับ 810 กับ
ชัดเจนแล้วครับผม
84 นะครับเพิ่นกำลังมวนอยู่ครับเลขบ่นิ่ง
เอาเจ้าของเอา
อ่ะ
ให้เจ้าของเพิ่นถือนะครับ
โอ้ให้เจ้าของครับ
ครับนี่นะครับท่านผู้ชม เอาแคปไว้เลยนะครับ
อ่ะโอเคแล้วเด้อพี่น้อง810
เผื่อเห็นตัวเลขต้นตะเคียนเด้อค่ะดู
กับ 84 เดี๋ยวให้เจ้าช่วยไปช่วยไปส่องเจ้าของก่อน
มีสองหางนะครับสองหางเด้อ
810กับ84นะครับท่านผู้ชม
810กับ84ครับ
นะครับเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอา
อ่ะเดี๋ยวเอาลงหน่อยๆนึง นี่อ่ะชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วประเทศนี้ ชัดเจนแล้ว นิ่งแล้ว810กับ84เลขนิ่งแล้วเลขนิ่งแล้ว
ต้นตะเคียนเด้อค่ะเผื่อ FC เห็นต้นตะเคียนเนาะค่ะ
โอเคนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surinทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surinทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ